ปุ๊บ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 
ได้ได้มา
มันจะเป็นชั้นกำลังดี
อืม
เอออะไรประมาณเนี้ย
เอาเขาเอาประมาณนี้ก็แจ้งคิดว่าเอาใหญ่ขึ้นทรงเลย
เออ อันอันนี้คือพอแล้วใช่แค่ชั้นเดียวชั้นนี้เนาะโอเค
พอแล้ว ใช่
อ่ะฝั่งนั้นเลย อ๋อข้างล่างก่อน จ๋ามีคนเรียกเบฟ ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปเที่ยวไปหาอะไรกินเฉยๆครับ
แค่มันเป็น step เฉยๆค่ะ
มันเป็น step เราก็อยากออกไปทุกๆครั้งที่ออกไปข้างนอกอ่ะอุ้มก็อยากแบบอยากสวยอ่ะ
ดูดีไง
คือพื้นฐานคือตั้งแต่แรกเริ่มเป็นทุนเดิมคือเป็นคนชอบ แต่งหน้าแต่งตัวถ่ายรูป คือเป็นมาก่อนตั้งแต่ ก่อนจะประกวดนางงามอีกอะ แล้วคือตั้งแต่พอเราประกวดนางงามเอาจริงๆตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดนะพอหลังจากนั้นอุ้มก็ไม่เคยหายไปจากโซเชียลเลยก็คือชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าชอบถ่ายรูปชอบแบบอัปเดตชีวิต ชอบหาที่ถ่ายรูปสวยๆชอบถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยมันเป็นที่
ไลฟ์สไตล์ด้วย
ติดมาตั้งแต่แรกอืมแบบเนี้ยยิ่ง พอมาเป็นนางงามด้วยก็เลยเออเราก็อยากแบบเป็น inspiration ให้หลายๆเออ feel influ สาวอะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่ว่าเออเพิ่งมาเป็นนางงามแล้วก็แบบแต่งหน้าแต่งตัวออกไปหาถ่ายรูปเงี้ยไม่ใช่เป็นมาตั้งแต่แรก
ไม่เป็นมาตั้งนานแล้ว
ชอบอยู่แล้ว
ต้องให้เขานะคืน
อืม ถ้าทุกคนแบบไปย้อนดูอุ้ยฝั่งนี้อีกนิดนึงได้ปะ
ได้อ่ะ
คือตั้งแต่ไปย้อนดูได้เลยตั้งแต่สมัยก่อนก็คือแทบจะไม่เคยหายไปจากโซเชียลเลยนะ ต่อให้ ช่วงหายไปก็คือสมมุติ ผ่าตัด ทำหน้าอกทำนม หรือทำหน้าอะไรที่จะต้องหายไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยอุ้มก็จะมีรูปสต็อกเก็บเอาไว้ มีรูปสต็อกเก็บเอาไว้ มีรูปสต็อกเก็บเอาไว้เพื่อจะลงตอนที่เรา เราพักฟื้นอยู่ มันเป็น step
ได้นะ
ได้ thank you น้องสาว มันเป็น
อันหนึ่ง
signature ของตัวเองก็คือจะไม่หายไปจากโซเชียลเลย
อืมเบลละ
ฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Hey oh, oh, hey สวยมากเล็กไปด้วยไหมเล็กทำงานอยู่เสร็จยังไม่รู้ จึงมากใช้แกลลอนผมของอะไรอันนี้ทำที่ร้านมานะคะทุกคนอันนี้ไม่ได้รอนเองนะช่างรอนให้เมื่อวานไปทำสีผมมาเห็นปะ สวยละมุนลูกคุณหนูสุดๆ จะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night สวยมาก thank you เนี่ยแกแบบเนี้ยคนนี้มันก็จะเป็นดุยอยู่เงี้ย
เออ ขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ไงว่าเอาใหญ่หรือเอาเล็ก
ยังไม่ได้หม่ำหม่ำข้าวเลย
อืมเอา มอม
ใช้กล้องดิจิตอลรุ่นอะไรโซนี่ค่ะ
ไม่บอก
โอ้โห โหถูกต้องเกิน สีผมสวยไหมโหใส่นี่อ่ะคอนแทคเห็นแล้ว สีเทาทุกคน ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์สีเทานานมาก
ไหนดิ มันถูกต้องอะเนาะ รุ่นเนี้ยมันคือที่สุด ใส่แล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือนของเกาหลีอันนึงอะ
เอ่อไอ้นี่ไงที่นี่ชอบใช้อ่ะ
โอเลน
โอเลน ไม่เป็นไซบีใช่ปะ
ไม่เป็น มันออกกาวออกเหนียวอยู่
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ฉันมีเจ้าของก็คือเธอ ขอรักพี่อุ้มได้ไหม ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้าย อุ้ยเราสามารถทำเป็นหน้าดุได้ปะ คิด mood and tone ถ่ายรูปก่อนนี้ มันแบวไม่ได้แล้วปะ ตามันค่อนข้างที่จะออกแนวฝออะ
มันออกเซ็กซี่อ่ะ
มันเซ็กซี่ใช่ปะ
อืม โอ๊ย
แต่วันนี้เราแก้มป่องนะ
แล้วแต่วันบางวันก็ป่องบางวันก็ยุบแล้วแต่ feel
วันนี้เราแก้มป่องนะ เราเป็นน้องวันยองเหรอ เกินจริง เสื้อของอะไร เสื้อของอาฮาฟค่ะ ผมสวยมาก ผมโสดด้วยครับ ขอลุคนี้ที่เวียดนามได้ดิ อุ้ยช็อตผมโป๊ะเลย สระผมดีไหม
สระใหม่
หรือไม่แน่มันจะอาจจะมันไอ้นี่ไปเว้ย ชั้นมันตื้นเกิน
ต้องเอาลึกกว่านี้เหรอ
เนี่ยเออแกดูดิ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเหงื่อออกก็ฟีบแล้ว
ไม่ฟีบนะอีเดียวอุ้ย <laughs> sorry thank you ค่ะแม่ชี เหมือนอุ้มจังเห็นปะมีแต่คนบอกว่านี่เหมือนอุ้มมิสแกน
ขนาดคนส่งของมาให้อะยังเขียนเลยว่าอุ้มมิสแกนจริงๆไม่ใช่
มีแต่คนบอก เออ ใช่
จริงๆคือหนมเบื้อง
Hi กันคันตีอ๋อ Aku cinta kamu รู้สึกว่าฟันกลับมาเรียงสวยแล้วพอมีวินัยในการใส่รีเทนเนอร์ จังหวะอ้าปากมาถูกต้อง ไป ก่อน ควีนจะไปไหนกินข้าว ควีนอุ้มมิสไล่ขิง บ้านข้าทำไร่มะนาวนะ ไปเจอมาเมื่อวานครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง เจอมาเรารู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ไม่ปักตะกร้าหรอมาคุยกับทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะออกไปหม่ำๆข้าวเราโอ้ยขอบคุณค่ะแม่ชี
แค่ขอกระจกหน่อยดิ ฝั่งนี้
ชอบมะนาวค่ะอายุเท่าไหร่คะอายุยี่สิบเจ็ดค่ะ อายุยี่สิบเจ็ดแล้วจะแก่แล้ว แก่แล้วอะ เหมือนสิบแปดเลยอืมพูดจาถูกต้องนะเราอะ พี่ชอบ เจอมีนวันไหนเจอพรุ่งนี้ไง แม่ชีประสาทหน่อย <laughs> เฮ้ย อย่าไปบังคับเขา พวกเองนี่นะ สองจุดเจ็ดขวบ <laughs> บ้า ยี่สิบเจ็ดสิ เมื่อก่อนอุ้มเป็นคนไม่ทาปาก glossy เลยนะไม่ทาลิปกลอสไม่ทาลิปอะไรที่มันแบบ
เงา
ทาอืมไม่ทาเลย only matte เท่านั้น ทาปากก็คือ matte ต้อง matte เท่านั้นยังไงก็แบบไม่ทาค่ะ
ไม่ออกนะคะเกาหลีเกาเอย
พอเออ
ออกฝอเท่านั้น
พอทา gloss แล้วอะทำให้กลับไปทาลิป matte อย่างเดียวไม่ได้ มันติดอะ ทาแล้วหน้าจุบ ก็ต้องแล้วปะนาทีนี้ก็ต้องเราแล้วล่ะ อยากขอ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ลูกจ๋อ พี่อุ้มทำวีเนียมากี่ปีแล้วคะ ยังไม่ถึงปีเลยนะคะ หรือเปล่าวะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วแหละ ทำเมื่อกันยา ทำเมื่อกันยา ก่อนกันยามันเดือนอะไรวะ พฤษภามิถุนามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา น่าจะประมาณสิงหา พฤษภา ปีที่แล้วอะค่ะ
ถึงเราครบเรา
เออถึงละถึงละ
ถ้าเราเลี้ยงนี่ว่าเจ้อะตลกอะ
ที่ต้องเรียกว่าลุงอะ
เอ้า
ตัดผมทรงอะไร อุ้มก็ไม่ทราบช่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบอกเขาแค่แบบว่าเอาซอยสไลด์ออกให้หน่อย เอาให้มันสั้นขึ้นหน่อย เพราะตอนแรกมันยาวมาก อุ้ยขอบคุณค่ะพี่จ๋อ แล้วมันก็สั้นเลย แอบคิดถึงผมยาวเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวมันก็คงยาวเองแหละ อยากแนะนำคน
ตัดผมเป็นคนยาวไวนะ
หนึ่ง อะไรนะ
ผมแกอะ
อืมอุ้มเป็นคนผมยาวเร็วมาก แล้วผมก็สวย จบ ช็อตปะ
แต่หนูสวยกว่า
จริงๆนะทุกคน อุ้มเป็นคน ถ้าถามว่าใน ใน body ในร่างกายตัวเอง คิดว่าอะไรสวยสุดนี่ว่าผม เป็นแฟนเรา เมื่อวานขึ้นอันดับหนึ่งใช่ ดีใจมาก ยอดรักสลักใจ ใช้แพนทีแล้วผมสวย ใช่ใช่ใช่ ทุกคนไปลองซื้อมาใช้ดิ อ้ว่าใช้แพนทีแล้วแบบผมดีอะ ผมนิ่มมากอะ
ต้องเข้าละ
ลองลอง ลองไปซื้อมาใช้ดู
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าละ
แพนทีต้องเข้าเข้าได้เลยค่ะ ปากหน้าจูบดี ขอให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์แพนทีนสาธุ ไปช่วยกันดิ ไปบอกเขาดิ ไปบอก ไปบอกเขาเลย
ฮัลโหล น้องลูกอุ้มไลฟ์อยู่
แนะนำให้เป็นแฟนเรา
น้องโมลิอยากคุยกับพี่อุ้มหรือเปล่าหรือจะให้คุย อ่าเนี่ยคุยอ่ะ เครื่องเจยังไม่ยังไม่ว่างในไลฟ์อยู่แต่เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกละกัน
ฉันพุ่งขนาดนี้
น้องอุ้มไลฟ์อยู่
Hi ปะการังไหมอะไรคือปะการัง
โอเคแล้วก็ตัดสายไปเลย
ฮะ ขอกำลังใจในการสอบหน่อยสู้ๆครับ ขอให้สอบได้
แกนั่งฉันขับปะ
ไม่ข่าวได้อีก
อุ้ยกดผิดอ่ะ นั่งวิน
แต่ละอย่างอะ ไปไหนเนี่ย
ฉีดเสร็จยังหรือยังไม่ฉีด มันออกแท็กซี่มากเลยอีตาสีเนี่ย
เออเออเออ เออเออเออ
เออ เออเออ
เออเออเออ
ทำหน้ามาอย่างนั้นนะ
ปิดก่อนเดี๋ยวคนจำได้
เออเออเออ่
นี
นั่งวินมอไซค์เนาะดาราดังอ่ะ
เออดาราสาวนั่งวินอะ
ฮะ
ดาราสาวนั่งวินเหรอ
ดาราสาวติดวินครับ
เออชีวิตติดวินติดซิ่งติดอะไรนะ
เออ
เออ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 
ติดพี่อุ้มบ่อยแล้วติดมาติดวินดีกว่า
เอออ่ะ
เออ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 เอาแต่น้องเฮ้ยแล้วทำไมลิฟต์มันออกมาอยู่ข้างนอกแมสได้อ่ะ
ฮะ คือช่วยเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตหน่อยได้ไหมอินเทอร์เน็ตอ้าวเสียวมาก
เฮ้ย
เอาอะไรมาเปลี่ยนใช้ Wi-Fi บ้าน
เออเออเออ อันนี้กำลังไปไหนเนี่ย
ไปคลินิก
อ๋อ รัดดะ เออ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 
งงอะดิปกติไม่เคยนั่ง
กินข้าวยังเนี่ยวันเนี้ย กินข้าวยังกินข้าวยังวันเนี้ย
ฮะ ยังไม่กิน
ไปหาข้าวกินซะด้วยจ้ะ
เอ้ย เออกินนิดเดียว
อืม
แปลก
แปลกๆกินอีกมื้อหนึ่ง
แค่นี้แหละประเทศไทยวุ่นวายมาก
ๆเออเออไม่เคยมาเลยอยู่แต่แอล
เออเออเออ
เออยู่อยู่อเมริกามาตลอดจบ
เขาบอกวินเมทาวินเออออกแนวเลิศนะ ทุกคนเดี๋ยวอุ้มไปหม่ำๆข้าวแล้วไปแล้วนะครับ
เออติดวิน
ไปกินข้าวก่อนนะ หิวข้าว ไปกินข้าวแล้วทุกคนไปหากินข้าวกินกันด้วยนะคิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้กลับมาแล้ว ไม่ยมสมิตาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะมาไลฟ์คุยกันใหม่นะอุ้ยขอบคุณค่ะคุณโรงพยาบาล นะคะแล้วก็ กินข้าวด้วยรู้ไหมทุกคน ไปหาข้าวกินด้วยไม่ต้องคิดถึงเรามาก คิดถึงน้อยๆแต่คิดถึงนานๆโอเคไหม ไปกินข้าวด้วยเป็นห่วงรักนะคะ ทำได้ไงอะไรอ่ะ
ไม่รู้